สวัสดีครับ จะมาอัปเดตข่าวหรือจากโพสต์ของเพจลองลงทุนนะครับ ก็เพจนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับผมเองก็ได้ทักไปขออนุญาตแล้วนะครับ ว่าจะขออนุญาตเอาเวลาโพสต์หรือวิดีโออะไรเนี่ยมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้เขาบอกว่าได้นะครับดังนั้นแล้วผมก็สบายใจมากขึ้นนะครับ เพราะว่าบางครั้งเราไม่ได้ขออนุญาตหรือแค่เป็นสื่อกลางนะครับผมก็เดี๋ยวเขาอาจจะ ร้องเอาผิดเราได้ แต่นี่ทักไปแล้วก็สบายใจนะครับขอบคุณมากๆเลยครับเพจลองลงทุนนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามได้เลยนะครับโพสต์นี้มีว่าข่าวด่วนนะครับ Luna นะครับผมเผยจำนวนเงินที่เหลืออยู่เตรียมชดเชยให้รายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากการร่วงหนักของ Luna และ UST รายละเอียดเงินที่เหลือในคลังสำรอง ดูในคอมเมนต์นะครับ <laughs> โอเคเขาให้ดูในคอมเมนต์ของ เพจลองลงทุนเพื่อนๆไปติดตามแล้วก็ไปลองดูนะครับเพราะว่าถ้าเกิดผมคลิกเข้าไปดูเนี่ยเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้อาจจะเป็นการเข้าถึงข้อมูลของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่สะดวกที่เอามาในทำคลิปนะครับก็ยังไงก็ฝากทุกคนไปดูเพจลองลงทุนด้วยนะครับว่าจำนวนยอดเท่าไหร่ผมเองก็ไม่ได้เข้าไปดู ก่อนเพราะว่าเห็นคลิปมาแล้วก็ทำเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราคลิกเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นบุคคลอื่นนะครับที่เขาคอมเมนต์นั้นผมให้เกียรติความเป็นส่วนตัวของเขานะครับขอบคุณเพจลองลงทุนด้วยครับผมคลิปนี้ก็นี่คือให้เราคิดต่อนะครับว่าถ้าเกิดเขาออกมาทำแบบนี้นะครับแล้วอนาคตมันจะเป็นยังไงหรือว่าเขาจะหายไปจากโลกนี้ความรู้สึกยังเป็นยังไงนะครับเพื่อนยืมเงินนะครับ 10,000 บาท 100,000 บาท 1 ล้านบาท 10,000 บาทบอกว่าจะคืน1เดือนถ้าติดต่อไม่ได้เลยเราจะรู้สึกยังไงจะได้คืนไหมแต่ถ้าเกิดเขาตอบบอกว่าจะให้สิ้นเดือนให้กลางเดือนยังรู้สึกดีนิดนึงนะครับแล้วถ้าอยู่ๆหายไปเลยเราจะคิดยังไงแต่ถ้าเพื่อนบอกว่าขอจ่ายก่อนทั้ง1บาทได้ไหมก็ยังโอเคยังรู้สึกดีว่ามีโอกาสจะได้กลับทั้งหมื่นดอกก็ไม่ต้องเอาก็ได้แต่ขอแค่ได้กลับ1บาทก็รู้สึกว่าโอเคแล้วแสดงว่าเขามีโอกาสมีความพยายามที่จะคืนเรานะครับก็โอเคนี่คือฝากให้คิดต่อแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับการกดติดตามช่องผมนะครับคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดนะครับคงไม่ใช่ผมนะครับเพราะว่าคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดก็คือคนที่คนดูเวลาอัปเดตข่าวสารข้อมูลคุณก็จะนำไปปรับใช้แต่ไม่ใช่ว่าผมอุตส่าห์ติดตามช่องผมอย่างนู้นอย่างนี้นะครับผมไม่ได้ขอร้องหรือวิงวอนนะครับแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามอยู่นะครับเพราะว่ากดติดตามอย่างน้อยๆก็คือจะได้ทราบเวลาผมอัพคลิปบางสิ่งบางอย่างผมอาจจะพูดไม่โดนใจกับใครนะครับแต่ต้องขอไปด้วยเพราะว่านี่คือตัวตนของผมผมไม่ได้สร้างโลกสวยเพื่อให้กับทุกคนนะครับผมสร้างจากความจริงนะครับแล้วก็พยายามถ่ายทอดนะครับแลกเปลี่ยนมุมมองอาจจะเป็นการถ่ายทอดสิ่งที่ผิดก็ได้แล้วคนก็ กลับไปมองว่ามันไม่ใช่แล้วก็คุณแก้ตามตรงกันข้ามกับผมมันก็จบนะครับแต่ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ด้วยนะครับเรียบร้อยครับคลิปนี้นะครับไม่ว่าจากการลงทุนในของ Luna เริ่มมีคนดูเยอะอีกแล้วเดี๋ยวก็ติดดอยอีกนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ออกจากตลาดไปก็เหมือนกับชิบะหรือเหรียญก่อนๆนะครับดังนั้นแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับจง ตอนนี้ผมต้องทำคลิปที่ลักษณะของ Luna ก่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนๆเขาให้ความสนใจนะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยก็ยังติดตามอยู่เหมือนเดิมบางตัวข้อดอยบ้างนิดหน่อยๆเพราะว่าผมจะขายทิ้งก็ทิ้งผมยอมแพ้ได้นะครับแต่อย่าให้ผมชนะผมบอกแล้วแค่นั้นนะครับผมต่อยหนักนะครับจะไม่ได้แบบต่อยเย็บๆนะครับผมนะคือน็อกแบบมวยน็อกเลยนะครับประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผมสวัสดีครับ